ด้านที่ ห้า งานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย ร่วมพัฒนาหุ้นส่วนภาคีกิจกรรมอาสาพัฒนาโรงเรียนช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า คณะครูและนักเรียนร่วมกันปลูกต้นไม้ภายในโรงเรียน เพื่อปรับภูมิทัศน์ให้สวยงามและน่าอยู่ และร่วมพัฒนาพื้นที่บริเวณวัดให้สะอาด บุคคลองค์กรภายนอกมีส่วนร่วมหรือสนับสนุนกิจกรรมกับโรงเรียน กรรมการสถานศึกษาได้ร่วมพัฒนาปรับภูมิทัศน์ให้กับโรงเรียน ทีมอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านได้เข้ามาช่วยตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายและฉีดเจลแอลกอฮอล์ให้กับนักเรียน โรงเรียนได้รับเจลแอลกอฮอล์จากบริษัท ที แอล บี ไทยแลนด์ จำกัด จำนวน สามสิบ ขวด โดยได้รับการประสานงานจากท่านผู้อำนวยการโรงเรียนวัดสันติธรรม ขอบคุณเจ้าหน้าที่ที่ได้ฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อเพื่อความมั่นใจในความปลอดภัยจากเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โรงเรียนมีส่วนร่วมหรือสนับสนุนกิจกรรมภายนอกเกี่ยวกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า โรงเรียนได้มอบยาเสริมภูมิคุ้มกันของร่างกายให้กับอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน พร้อมทั้งแจกหน้ากากอนามัยและสเปรย์แอลกอฮอล์ให้กับผู้ปกครองและนักเรียน โรงเรียนได้จัดทำแผ่นพับประชาสัมพันธ์ความรู้ความเข้าใจและการดูแลป้องกันการติดเชื้อโควิด สิบเก้า